ถ้าใครจำกันได้ครับ ก่อนหน้านี้มันมีเรื่องของการที่ว่าตัว Bacon Hair เนี่ยครับ มันมีบั๊กครับของหน้า Stevie Standard นะครับ เป็นหน้าที่ โอ้โห ทุก Bacon Hair ที่สร้างมาใหม่เนี่ย จะโดนจับใส่หน้านี้ครับ ไม่เว้นครับ แม้แต่ account เก่านะครับใน Roblox ซึ่งไอ้หน้าเนี่ยเป็นหน้านึงที่มันก็เหมือนคำสาปครับของ Roblox และล่าสุดนี้ครับ หน้า Stevie Standard ครับ ได้มีการอัปเกรดนะครับ ไปอีกหนึ่งขั้นนะครับ ที่หลอนกว่าเดิมนะครับ เพราะหน้าครับ มันกลายเป็นแบบนี้ครับ เนี่ย นี่คือหน้า Stevie Standard นะครับ ที่โดนปรับใหม่ ถ้าคุณกด สาม ดี เนี่ย มันจะเป็นหน้าธรรมดาแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคุณครับ กดดู สอง ดี ปุ๊บ มันเป็นหน้ายิ้มแบบนี้เลย หนังซ้ำคือเกือบทุกหน้าใน Roblox เนี่ยครับ มันไม่มีหน้าไหนครับที่ยิ้มเท่าหน้านี้เว้ย คืออาจจะคล้ายกับ Sunkiss อันนี้ก็ได้นะ แต่ว่าไอ้หน้าเนี้ยมันดูยิ้มแป้นกว่าเพื่อนเลยครับใน Roblox ซึ่ง อื้อหือ ผมอยากจะโชว์มากว่าหลังจากที่ Roblox เนี่ยแกเปลี่ยนหน้านี้เนี่ย มันเป็นยังไงนะครับภายในเกม Roblox นะ แต่ว่าก่อนที่จะดูในคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ช่อง BadForm และกดติดตามช่อง BadForm มันด้วยนะครับ ในตอนนี้ครับผมก็อยู่ที่เกมอย่าง Catalog Avatar Editor นะครับ อย่างที่เห็นว่าหน้าเนี่ยครับ มันเปลี่ยนไปจากเดิมมาก ใครที่ดูช่องผมเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าในหน้าปกคลิปของฟรีเนี่ย หรือไม่ก็gameplay ที่ผมเล่นนะครับ แต่เดิมเนี่ยหน้าเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะเว้ย หน้าเนี่ยมันโดนเปลี่ยนแล้วผมใช้หน้าเดิมอยู่นะครับ ซึ่งพอกดดูครับที่ Catalog ครับ คือมันแปลกตรงที่ว่าไอ้หน้าเนี้ยมันกลายเป็นหน้าธรรมดาครับ ที่ไม่เชิงว่าเป็น Stevie Standard อันเก่านะ แต่ว่าเป็นหน้าที่ไม่ค่อยยิ้มครับ เป็นหน้าแบบปากแบบเรียบอะเออ ซึ่งไอ้หน้าเนี้ยเอาจริงคือมีหลายอย่างมากที่อยากโชว์นะครับ โดยเฉพาะครับกับการแสดงสีหน้า คือถ้าใครที่เข้าใจนะ เกม Roblox เนี่ย ถ้าคุณใส่นะครับ emote กับหน้าขยับได้นะครับ ตัวหน้าครับมันจะทำท่าตามท่านะครับที่คุณทำนะครับ แต่ว่ากับไอ้หน้า Stevie Standard อันใหม่เนี่ย มันแปลกๆครับ อย่างเช่นผมใช้ Happy อะ เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง Happy ดู คือหน้ามันเปลี่ยนไปเว้ย จากเดิมที่มันเหมือนจะมีฟันอยู่ในปากนะเว้ย กลายเป็นว่ามันไม่มีฟันครับ <laughs> ไม่มีฟันอยู่บนหน้านี้ หรือว่าท่าเต้นของซาราซัน เนี่ย มันกลายเป็นหน้าแบบนี้ไปเลยเว้ย อยู่ดีๆหน้านี้โดนอัปเกรดใหม่ครับ หรือว่าอัพให้กากกว่าเดิม มาดูหน้านี้ เออ ยังขยับอยู่ แต่มันไม่มีฟันในปากเว้ย <laughs> มันไม่มีฟัน นะอ่ะหน้าเนี้ย อ่ะ ท่าเนี้ย เออ อันนี้ยังดูดีหน่อย บางท่านี่คือน่ากลัวมากนะครับ หน้าเนี้ย เดี๋ยวหาท่าแปลกๆก่อน <laughs> ท่า คือปากผมกลัวปากมันนะเข้าใจไหมคือแบบ พูดไม่ถูกอ่ะ อันนี้ท่าบอ คือบึ้งก็บึ้งสุดมากนะครับกับหน้านี้ รู้สึกว่าเหมือนปากกับตาเนี่ยมันห่างกันกว่าเดิมนะ แต่เดิมเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ห่างกันมาก ดูปากมัน อันนี้ท่า เอาท่าท่าสับสนนะ บางท่าก็ไม่มีหน้าขยับนะเว้ยอย่างท่าเนี้ย หน้านิ่งไปเลยนะครับ หรือท่านี้มีไหม ท่านี้มีขยับบ้าง อันนี้ก็มีขยับบ้าง รู้สึกว่าตอนแรกที่ผมสังเกตอะคือไอ้หน้าของ Stevie Standard เนี่ย ปากไม่ขยับนะครับ แต่ว่าเหมือนว่าเขาจะแก้แล้ว ผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นบั๊กหรือเป็นการจงใจนะเว้ยที่ Roblox เขาเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าแต่เดิมหน้าเก่าเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่ เพียงแต่ว่ามันดูซ้ำซากครับกับหน้าอื่นครับใน Roblox ที่มันมีเหมือนกันนะครับ หนังซ้ำคือหน้าเนี้ยมันเป็นหน้าที่หลายคนพูดเยอะมาก เพราะว่าประเด็นบั๊กก่อนหน้านี้ที่ Roblox เนี่ยเผลอทำไว้ แล้วพออัปเกรดใหม่นะครับ มันกลายเป็นแบบนี้ <laughs> ส่วนใหญ่อะกระโดดกับเดินไปพวกนี้ไม่มีอะไรมาก มันจะมีแค่เฉพาะ emote ครับ ตอนทำเท่านั้นที่จะเห็นปากนะครับ ขยับ ไม่ก็การเปลี่ยนแปลงหน้าตานะครับ แต่หน้าเนี่ยมันนิ่งเกินไปเว้ยถ้าผม พูดจริงๆนะ หน้านิ่งมากนะครับ กับหน้า Stevie Standard แบบใหม่นี้ ต้องถามคนดูว่ามีใครใช้หน้านี้บ้างนะครับ แล้วก็รู้สึกยังไงนะครับกับหน้านี้ แต่เห็นว่าหลายคนที่สร้าง Account Bacon ใหม่เนี่ยก็เริ่มนะครับ จะมีหน้าเนี้ยโผล่มานะครับใน Roblox ผมเดาว่ามันเป็นหน้าที่จงใจก็ทำเพื่อให้เบคอนแฮร์ใส่มากกว่าครับ โดยการที่อัปเกรดใหม่ เพราะว่ามันมีข่าวเลยว่าเออ Account Roblox หลายตัวเนี่ย มันโดนปรับหน้านี้หมดที่ใช้หน้าเก่า เหมือนทาง Roblox แกประชดนะครับ เลยทำการใส่หน้าเนี้ยอัปเกรดใหม่ ให้กลายเป็นหน้าที่เหมือนหน้า Roblox แบบเก่าเลย เป็นหน้าคล้ายกับหน้าคลาสสิกเลย อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่า Roblox แกจงใจหรือเปล่านะครับกับเรื่องนี้นะครับนะ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม